อ่ะพี่เดียคะไปเที่ยวทริปล่าสุดค่ะภาพที่ออกมาคือคนโฟกัสผิดจุดได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะ
อ๋อ <laughs> เห็นแล้วคือเราไม่ทันแบบดูตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วพี่แมทก็เป็นคนลงแล้วก็มาเห็นอีกทีนี่พี่บอกเออคนชอบกางเกงสีชมพูพี่เนาะเลยบอกว่า ทำไมกางเกงสีชมพูพี่แมทเป็นอะไรแล้วก็ค่อยไปดูทีหลังอ๋อเข้าใจแล้ว
เออภาพมันเกิดอะ
เห็นคอมเมนต์ฮือฮาขนาดไหนคะคุณแม่
คือคนเขาก็แซวว่าแบบอ๋อโค้ชลืมถอดกระจับออกเลย ก็ตลกดีค่ะก็จริงๆก็ไม่ได้ก็ไม่พี่แมทเป็นคนลงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดียเองก็เพิ่งมาสังเกตก็ตอนที่ลงเสร็จแล้วแล้วก็มีคนแบบทักเข้ามาแล้วก็แบบแชร์มาเฮ้ยเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอาจริง
พี่แมทเขาว่าไงบ้างครับ เห็นพอเห็น
พี่แมทเขาก็ขำๆอะค่ะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เอาจริงมันเป็นจังหวะมุมภาพหรือว่ามันยังไง
อาจจะมุมเสยหรือเปล่าคะเพราะว่าอยู่บนเรือแล้วก็จริงๆแล้วเป็นทริปที่น้องสาวไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็ถ่ายมุมนั้นเหมือนกันเราก็เลยแบบขอบ้างไปถ่ายบ้างอะไรเงี้ยก็แหละจะเป็นมุมเสย
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะเป็นลมปลิวหรือว่าเป็นจริงๆหรือว่าไงคะ
<laughs> ไม่หรอกก็คือกางเกงมันก็คงรัดด้วยละมั้งคะ
ต้องเลือกกางเกงใหม่ให้ดีกว่านี้ไหมคะ
คืออันนี้เป็นแบบว่าเป็น taste ของคุณพ่อเลยนะคะปกติผู้ชายก็คงไม่เลือกกางเกงสี hot pink ใส่หรอกนะคะแต่พ่อเขาก็จะชอบอะไรที่แบบว่าเหนือความคาดหมายตลอดเวลานะคะกางเกงก็ hot pink แล้วก็สั้นๆนะคะก็ตาม taste คุณพ่อแมทนะคะ
ก็กลายเป็นสีสันในโลกโซเชียลมาก
พ่อแมทก็จะคอยสร้างสีสันอะไรตลอดเวลาค่ะก็บอกว่ามีสามีพี่แมทไม่มีวันไหนน่าเบื่อค่ะมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ๆอย่างหุ่น
เอาจริงๆเราต้องสกรีนรูปก่อนลงเยอะกว่านี้ไหมคะครั้งหน้า
จริงๆก็ควรค่ะอันนี้เขาไม่ได้ปรึกษาเขาลงตอนดึกๆค่ะอันนี้หลับไปแล้วไม่ทันเห็น <laughs> เห็นวันรุ่งขึ้น
แสดงว่าถ้าเราเห็นก่อนนี้เราอาจจะเบรกไว้
อาจจะบอกรูปนี้ได้รูปนี้เดียบังอยู่ได้รูปนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอก
แสดงว่าเราก็ห่วงของเราเนาะ
ก็ห่วงนะคะเพราะเสร็จล่าสุดพี่พลอยโทรมาเดียเดียมันแลบมันแลบอะไรแลบอะไรแลบ เขาก็บอกเขาก็ซูมอินอ๋อนิ้วพี่แมทนิ้ว <laughs> นิ้วค่ะไม่ได้แลบค่ะ
เราก็ต้องมีการกลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งเป็นการเช็ค
แล้วก็เฮ้ยแล้วก็สุดโอเครอดรอดรอดไม่เป็นไร
แต่อย่างหุ่นคุณแม่เองก็แซ่บด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นแล้วก็ไปทะเลเนาะก็ไปเที่ยวแล้วก็เป็นทริปที่ไปกับครอบครัวแบบเต็มๆอันนี้ไปทริปแบบกรุ๊ปใหญ่มาค่ะ
อย่างบ้านเราเที่ยวทะเลค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
ชอบเพราะว่าลูกๆชอบดีแลนชอบมากมันเหมือนเป็นวัยที่เขาแบบกำลังชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หน้านี่คือดำปีเลยตอนนี้แล้วก็ลอกอีกต่างหากเพราะเล่นน้ำแล้วไม่ยอมขึ้นคือเป็นวัยที่แบบชอบไปทะเลชอบไปเล่นทรายชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็ไม่ได้แบบจำกัดเวลาลูกเลยคือเราก็เล่นตามพัฒนาการ
ก็เต็มที่เพราะว่าเวลาไปทีนึงก็มีเวลาแค่แบบ 3-4 วันแล้วก็เลยเอาเลยลูกเต็มที่ก็พยายามบังคับให้เขาทาแบบกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็ยังแบบว่าป้องกัน
ก็ยังแดดบ้านเราแรงค่ะ
อย่างเดมี่เองล่ะคะเวลาพาไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดมี่ก็ชอบมากก็ตอนนี้ก็เป็นวัยที่เขาก็เริ่มแบบเดินได้เขาก็เดินบนทรายแล้วก็เหมือนแบบมันเป็นความรู้สึกใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบเล่นน้ำอยู่แล้วก็เป็นปกติของเด็กๆค่ะ
บ้านนี้ชอบเล่นน้ำด้วยใช่ไหมคะถูกใจ
ใช่เขาชอบเล่นน้ำทั้งคู่เลยค่ะไม่ยอมขึ้นทั้งคู่
อย่างคุณแม่ไปบ่อยว่าชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ต้องเปลี่ยนแคตตาล็อกใหม่ไหมคะ
อ๋อต้องไม่เปลี่ยนตลอดค่ะเปลี่ยนตลอดต้องตลอดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละทริปเราจะซ้ำกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวรูปไม่สวย
คุณสามีห่วงไหมคะแต่ละชุดเราก็แซ่บเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวว่าพี่แมทไม่ห่วงแล้วค่ะเพราะพี่แมทแซ่บกว่า
จริงๆระหว่างเราห่วงพี่แมท เรื่องท่อนล่างกับพี่แมทห่วงเราเรื่องหุ่นที่แสบแซบแซบอย่างเงี้ย
ว่าเดี๋ยวว่าพี่แมทไม่ห่วงอะไร เพราะว่ามันปกติอ่ะเหมือนแบบมันเป็นชุดว่ายน้ำที่แบบใส่ไปเล่นทะเลอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแบบว่าโป๊ออกมาขนาดนั้นก็ถือว่าโอเค
แสดงว่าเราห่วงเขามากกว่าเนาะ
เราห่วงเขามากกว่า เพราะว่าเวลาเขาลงอะไรเขาคือจะแบบเขาผู้ชายอ่ะไม่ได้แบบว่าคอยดูรายละเอียดดูเนี่ยเขาบอกเออรูปนี้สวยดีลงเออรูปนี้ดีนะ feeling ดีเออลงลงลงอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ทันแบบได้ดู
แต่อย่างพอมีแบบแฟนๆแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดที่จะลบภาพอะไร